แล้วคุณลุงไม่ลองแบบปลูกไม้ผลหรือพวกไม้ประดับอะไรอย่างนี้บ้างเหรอคะเพราะตอน
โอเคในวิธีคิดลุงไก่นี่มาเป็นเกษตรกร ยกเว้นถั่วงอกถั่วเขียวนะ
<laughs>
ยกเว้นถั่วงอกถั่วเขียว
ค่ะ
การเกษตรทั้งหมด อะไรได้ตังค์เร็ว
ผัก
ที่เป็นเกษตรกรน่ะ
อืมผักเพราะว่าผักมันใช้ระยะเวลาสั้น
คุณต้องมองเหตุและผลของมันนะ จริงป่ะฮะ
จริง
แล้วคนทำผักเนี่ยคุณมันจุกจิกจู้จี้ไปหมด
ใช่
ฮะเปอร์เซ็นต์ที่ปลูกผัก
อืม
เรามามอง คุณทำไม้ผลไม่ว่ากันนะปีได้ตังค์ทีเดียวนะ
อืม
แต่ที่นี่เองปลูกสามร้อยหกสิบห้าวัน monocrop ฮะวิ่งรอบตลอดฮะ พริกมะเขือ หน้ามรสุมผมอาจจะลงมะเขือทิ้งไว้พอเก็บลูกขาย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 ไปเรื่อยๆกินบ้างขายบ้าง เหลือกินก็ขาย
อืม
เห็นไหมเป็นวิธีการเนี่ยผมตัดแต่งนะ ออกอีก
อืม
สองปีสบายๆอ่ะเห็นไหมสิ่งเหล่านี้เองพริกเองก็แต่งได้มะเขือก็แต่งได้ผมแต่งไปแล้วทีหนึ่งเดี๋ยวผมแต่งอีก แล้วก็อัดทำอ่าเอาขี้หมู
อืม
ขี้วัวอะไรอัดแล้วฟางคุมนี่
อืม
คุณได้ผลผลิตรออีกประมาณสักเดือนสองเดือนคุณได้เก็บอีกแล้ว
อืม
เห็นไหม ไม่ต้องมานั่งปลูกใหม่ใช้ของเก่าอ่ะแล้วดกกับเก่านะคุณเพราะลำต้นมันใหญ่ขึ้นระบบการหากินมันดีขึ้น
ใช่ อืมแล้วลุงเคยไป อบรมเกษตรกรหรือไปขอความรู้จากนอกนอกนอกบริเวณแถวนอกจากวังน้ำเขียวไหมคะ หรือว่าลุงศึกษาเองหมดเลย
จริงๆแล้ว มีแต่คนมาถามลุงไกรมากกว่าที่ลุงไกรจะไปถามใครเนาะ
<laughs>
เพราะเราถามตัวเราเองได้เราสามารถสร้างมหาวิทยาลัยของเราเองได้คือการทดลองอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนณตอนนี้กี่โมงแล้วลุงไกรยังไม่เคยว่างเลยอะจริงป่ะ
<laughs> จริง
แล้วถ้าเกิดแบบไม่มีนักท่องเที่ยวเงี้ยครับแบบชีวิตประจำวันเลยลุงอะ
โอเคลุงไกรก็รดน้ำผักเดินดูผักทำร่องผัก
จะทำไง
ใช่ไหมฮะ หายนู่นลงอันนี้ลงไป คือคือไม่ให้ตัวเองว่างอ่ะ
อืม
ทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมฮะทำอะไรก็ได้คือคือต้องเป็นคนที่ต้องขยันนะขยันอดทนอุตสาหะวิริยะเขาบอกความดีไง
อืม
นะเป็นคนที่ช่างสังเกตเผลอๆผมแต่งเพลงเล่นนะเอาตกเย็นมาผมนั่งแต่งเพลงได้เล่นกีตาร์ได้หรือหรือของผมไม่ได้
อ๋อใช่ แล้วลุงลุงไกอย่างเพลงเพลงที่หนูฟังเนี่ยเพลงที่ชักจูงให้เด็กกินผัก เอ่อเพลงบางเพลงก็ เป็นเพลงที่เหมือนกับสอนให้เด็กรู้คุณค่าของผักคุณลุงเอาแนวคิดมาจากไหนคะ
ก็แต่งเองไงนะ มันก็
คืออยากให้เด็กกินผักอยากชักชวนให้เด็กกินผัก
เออใช่ มันก็อยู่รอบตัวเราแหละ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เอาเรื่องอะไรมาเรียบเรียงเขียน เพราะเราเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วเดอโดโดโดเรามาเรียบเรียงเขียน
อ่า
นะฮะ
ก็คือมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเหมือนปีกวิเวกคุณมองมองเห็นไผ่คุณก็แต่งเพลงไผ่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ลมพัดโลยโชยอ่อนยอดไผ่พิ้วลิ้วตามสายลม
<laughs>
เสียงหวีดหวิวพิ้วตามลมรับแรงลมใบปิดปลิว ยอดไหวเอ็น จริงอ่ะ
อืมจริง
มองผ่านไผ่เห็นหน้าผาใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยอะเงาตกกระทบในสายน้ำลมเอื่อย ลิ้ว เอาเอาสายน้ำลิ้วนะมันโดนลมมันก็ต้องเป็นคลื่นเล็กๆอะไรโอ้โหว่ากันไปอะไรแล้วก็เป็นเพลงได้นะจะ
ใช่ค่ะ
คุณก็สร้างเมโลดี้ขึ้นมาดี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 เป็นอย่างนี้แล้วคุณก็เอาเนื้อเข้าไป คุณก็เป็นนักแต่งเพลงแล้ว
อืม
พูดถึงเรื่องดนตรีครับลุงไกนี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ
อ่า คุณการเล่นดนตรีมาตั้งอายุสิบสอง
โอ้โห
ชอบกีตาร์มากเลย
โอ้โหคุณขาดไม่ได้เลยผมว่าผมเล่นกีตาร์มาประมาณสัก ยี่สิบกว่าตัวแล้วนะ ยี่สิบกว่าตัวนะฮะที่เล่นน่ะ คือไปทำงานอยู่เมืองนอกกับกีตาร์เยอะ
ครับ
กลับมาบ้านทีซื้อเจ็ดตัวเจ็ดตัวนะแบก
อืม
โอ้
กีตาร์กลับแฟนคิดว่าจะได้โทรทัศน์
ครับ
โทรทัศน์ amplify ไม่ใช่ละกีตาร์ทั้งนั้นเลย
ครับ รักยิ่งกว่าชีวิตหรือเปล่าครับ
ฮะมันมันก็คือ
รัก
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เราไปอยู่ อยู่นู่นมันฝรั่งเขาเก่งนะ
ครับ
เวลาเขาเข้าสามเดือนเขาก็เปลี่ยนคนมาใช่ไหม
อืมค่ะ
ครับ
โอเคเราก็ไปเล่นแต่เปิดหมวกนะ
อืมครับ
อ่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะสังสรรค์เราก็เล่นเป็นเล่นกับฝรั่งได้อะเนาะ
ครับ
ก็ อ่าอย่างมูลนิธิสายใจไทยอะไรเงี้ยลำวง
<laughs>
อ่าฝรั่งลำวงลำวงสถานทูตอะไรเงี้ยครับป๋าหมดนะ คือคือเราก็ต้อง ทำประโยชน์อะใช้ดนตรีทำประโยชน์
อืม
เนี่ยมันเป็นงานศิลปะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เองเราก็ครูมักรักจำเอา
ครับ
นะครับแล้วเราก็มานั่งอยู่นี้โอ้เวลาว่างก็มี
อืม
หายใจทิ้งไม่ได้หรอกลุงไก่ไอ้หนูจับกีตาร์เวลาทำงานนี่มันลาเนาะ
ครับ
เออ
ดีกีตาร์ก็หายแล้ว
เล่นดนตรีมามันอ่า
หายเหนื่อย
หายแล้ว
ครับ
หายแล้ว
สดชื่นครับดนตรี
นะแต่คำว่าผักนี่เป็นศาสตร์นะ
ครับ
แต่ลุงไก่มีศิลปะไง
อ๋อศาสตร์
ครับ
อืมเป็น
กับศิลป์
อ่ามาบวกปุ้งเพราะว่าดนตรีคือรายละเอียดนะฮะ
ศิลป์
ครับ อ่าใช่ครับ
อืม
หกสายคุณคิดว่าทุกคนดีดเป็นไหมล่ะลองดูสิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อดีตอดีตได้แต่คุณจะดีดแล้วมันจะเพาะไหมอีกไหม
ครับ
มันจะละเอียดของละเอียดของละเอียดของละเอียด
เหมือนการปลูกผัก
จริงๆแล้วดนตรีพาเราไปนะฮะ
ครับ
ลุงไกปลูกผักได้เพราะรายละเอียดจากดนตรี
ครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างมีจินตนาการมีความคิดมีคนเป็นอะไรที่เราคิดแตกต่างเพราะว่าการแต่งเพลงเนี่ยคุณ
อืม
ครับ
นะมันต้องใช้อารมณ์ที่ค่อนข้างสุนทรีหน่อย
ใช่ครับ
มันแตกต่างอะไรคุณ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบหมดในชีวิตเราล่ะ
อืม
นะไม่ใช่ก้มหน้าจับตะจอปังปัง คุณไม่มีศิลปะคุณก็ตายตรงนี้สำคัญ
ครับ
อืม
ใช้สมอง ไกใช้เยอะมาก ใช้เยอะมาก